จ่ายค่าน้ำยัง
ยัง
ค่าไฟล่ะ
ยัง
ออฟฟิศอยู่ใกล้ๆทำไมไม่จ่าย
ฉันทำงานงกๆทั้งวันเนี่ยเธอไม่เห็นเหรอ ครอบครัวนี้มีใครรักฉันบ้างไหม
ระบบน้ำเหรอ ระบบไฟอ่ะ
เฮ้ยว่าไงเพื่อนสบายดีเปล่า
ไง
ไง สบายดี
สบายดีแล้วมึงอะสบายดีเปล่า
สบายดีสบายดี พรุ่งนี้มีสอบ แล้วก็มีงานด้วยสองชิ้นสอบสองบทมึงทำมายังอ่ะ
ยังเลยว่ะมีสอบด้วย
มีด้วย
แล้วมีงานส่งในห้องด้วย
ใช่
อ๋อมึงทำยังดี
โอ้ยังไม่ได้ทำเลยว่ะโจ้ เชียแม่งเซ็งว่ะ
เหี้ย ดีดีกว่าวะ
เฮ้ย มึงคิดดีแล้วเหรอที่จะสูบเนี่ย มึงรู้เปล่าบุหรี่มีโทษมะเร็งปากหัวใจวายฟันเหลืองถุงลมโป่งพองมะเร็งปอดเซ็กเสื่อมมะเร็งตับปากเหม็นหน้าโทรมแก่ไว พวกมึงจะคิดจะสูบไปอีกเหรอ
ไปดูก็ได้วะ บุหรี่
บุหรี่เลิกได้
ฮึบ